โหลโหลโหลโจ้สวัสดีครับวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรแรงทะลุนรกนะครับ นี่ครับมาใน part ของข่าวโซเชียลครับ กระแสข่าวดราม่า นักกินชื่อดังอีกครั้งครับหม่อมถนัดแดกครับ ภาพบน Facebook ของหม่อมถนัดแดกเนี่ยโพสต์ภาพนะครับ คล้ายกับยืนปัสสาวะ ยืนเยี่ยวครับ ลงน้ำนะครับ อันนี้หม่อมถนัดแดกเขาไปท่องเที่ยวพักผ่อนที่เขื่อนแม่งัด ภูเขาลอยน้ำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นรีสอร์ท ภาพนี้นะครับ ยืนหันหลังฮะใส่กางเกงขาสั้นนะฮะ แล้วก็ดูไปที่พื้นน้ำนะครับ มีรอย คล้ายๆฟองอากาศนะฮะ แล้วก็ โพสต์แคปชั่นว่าพี่ขอระบาย ก็เกิดเป็นดราม่านะครับ เหมือนเคยครับ ลบโพสต์ฮะ ไม่เข้าใจว่าทำไมหม่อมถึงขยันสร้างดราม่านะครับ เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องคล้ายๆเรื่องเดิมครับ เรื่องที่แล้วเนี่ย จับไก่หยอดน้ำกะทิ เรื่องนี้มา หยอดน้ำอสุจิลงเขื่อนนี่เหรอคือยังไงคนก็ต้องด่าครับ เพราะว่ามันเป็นเขื่อนหม่อมอาจจะบอกว่าเอ้ยถ้ากระโดดลงไปว่ายก็ฉี่เหมือนกัน แต่ว่า ก็เข้าแก๊ปเดิมครับของคลิปที่แล้ว แม้อาหารจะเป็นอาหารท้องถิ่นหรือเมนูที่ ทำติดต่อกันมาในวัฒนธรรมนั้นๆ แต่ว่าหม่อมเป็นคนดังนะครับ ไม่ควรจะเอามาออกช่อง เหมือนกันครับ การที่หม่อมเนี่ยเป็นคนดังเนี่ยการเยี่ยวลงน้ำแล้วมาโพสต์ Facebook เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันดูจะ ตลาดล่างฮะหรือว่าถ่อยไปหน่อยฮะ ก็ หม่อมก็ โดนด่าอีกครั้งนะครับสงสัยจะชอบการโดนด่านะฮะ ลบโพสต์ไปแล้วนะฮะแน่นอนว่าคอมเมนต์ชาวเน็ตเนี่ย วิจารณ์ดราม่าต่างๆ นานานะครับ แล้วก็ บอกว่า เนี่ยทำไมมึงไม่ลงไปในน้ำก่อนค่อยเยี่ยวนะ อันนี้บอกว่า คนดังทำอะไรเงียบๆมันไม่ใช่วิสัย เรียกแขกเก่งทำไมไม่ไปฉี่ในห้องน้ำ ก็อย่างที่บอกครับว่าการฉี่ลงน้ำแม่น้ำเนี่ยสำหรับคนธรรมดาอาจจะไม่ได้ดูมีดราม่าหรืออะไรรุนแรง แต่ว่าการที่หม่อมเป็นคนดังเนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย การที่หม่อมทำพฤติกรรมแบบนี้มันก็จะดู ไม่เหมาะสมไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้หม่อมนะครับ จัดการนะครับลงไปเก็บ น้ำปัสสาวะของตัวเองกลับขึ้นมาให้หมดนะครับ เพราะว่า ถ้าปลาตัวไหนมันกินเข้าไปเนี่ย แล้วเดี๋ยว มันอาจจะ เค็มนะฮะปลามันก็ได้กินน้ำเชื้อของหม่อม มันก็อาจจะเกิดปฏิกิริยา ทางธรรมชาตินะครับ ทำให้เป็นปลาถนัดแดกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องปฏิกิริยาของ ปัสสาวะที่ลงไปในน้ำว่ามันจะทำให้เกิด
อาบุชปัตฟรีอะไรหรือเปล่า
นะครับ งานนี้ก็ต้องให้ทีมนักวิจัยแล้วก็ ผู้เชี่ยวชาญนะครับลงไปตรวจสอบน้ำที่เขื่อนแม่งัดจังหวัดเชียงใหม่ด่วนเลยนะครับเพราะว่าบัดนี้ เยี่ยวของหม่อมถนัดแดกได้กระจายแพร่ไปทั่ว แล้วนะครับ ยังไงซะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวอะไรอะไรทะลุด้วยนะครับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ